ที่โรงแรมโรสวูดนะโรงแรมโรสวูดนี้เป็นโรงแรมของคุณเอม
ค่ะ
พินทองทานะ
อาค่ะ
ลูกชายคุณทักษิณนะครับก็ผบ.เหล่าทัพนะครับมาร่วมโต๊ะอาหารกลางวันนะครับทั้งหมดสามท่านจาก
อืม
ทั้งหมดสี่ท่านนะครับจะมีผบ.ทหารสูงสุดนะครับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผบ.ทบ.พลเอกเจริญชัยหินเทาผบ.ทหารเรือพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมส่วนผบ.ทอนะครับผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยติดภารกิจเดินทางไปเยอรมันก็เลยมาร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกลางวันไม่ได้นะครับแต่ว่าผลการหารือนะมีเขาคุยกันหลายเรื่องนะครับคุณสุทินเนี่ยออกมาเปิดเผยอย่างเช่นเรื่องเปลี่ยนเกณฑ์อาหารใช่ไหมครับใบบัว
ไม่ได้ อา ใช่ค่ะ เขาบอกว่าจะเห็นผลเป็นรูปธรรมในทันทีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนระบบการเกณฑ์ทหารเป็นรูปแบบสมัครใจในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมีการเกณฑ์ทหารอีกครั้ง จะเห็นอัตราเกณฑ์ทหารที่ลดลงจากเดิมอย่างแน่นอน และจะค่อยๆหมดไปจนเหลือเพียงการเข้ากองทัพแบบสมัครใจนะคะ แล้วก็คุณสุทินเนี่ยยังบอกอีกว่าหลังจากพูดคุยกับว่าที่ผบ.เหล่าทัพแล้ว หลังจากนี้จะไปพบกับพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ รวมไปถึงพลเอกเชษฐาฐานะจาโรนะคะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และกำลังจะประสานเข้าพบกับพลเอกวิชิตยาทิพย์ และพลเอกชวลิตยงใจยุทธค่ะ รวมไปถึงจะพบนักวิชาการด้านความมั่นคงค่ะ เพื่อรับฟังความคิดเห็นแง่มุมต่างๆด้านความมั่นคงต่อไปค่ะ
ครับก็ปัจจุบันนะครับกองทัพเรานะมีความต้องการพลทหารปีละ
ค่ะ
เก้าหมื่น นายนี้ลดลงมาแล้วนะครับจากเดิมแสนนายก็ในจำนวนนี้นะครับเป็นทหารเกณฑ์
อืม
สามหมื่นห้าพัน นายนะครับอันนี้คุณสุทินบอกว่าถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในการเปลี่ยนไปใช้ระบบสมัครใจนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีการคุยกันถึงเรื่องลดจำนวนนายพลลงนะครับเบื้องต้นเนี่ยคุณสุทินบอกว่ารอกองทัพทำตัวเลขมาให้ดูก่อนแต่ว่าตามแผนของสภากลาโหมเนี่ยภายในปี
ค่ะ อืม
สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับจะลดนายพลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดกำลังพลลง หนึ่งหมื่นสองพัน นายนะครับประหยัดงบได้ประมาณ
อืม
สองหมื่นเก้าพัน ล้านนะเดี๋ยวเรารอดูต่อไปนะ
อืมค่ะ
ภารกิจปฏิรูปกองทัพภายใต้บิ๊กทิน
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเรือนเลยนะครับขึ้นมาคุมกองทัพนะครับสำหรับประเด็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมเมื่อวานมีความชัดเจนแล้วนะครับว่า
อืมใช่ ค่ะ
ท่านสุทินคลังแสงนะครับ ได้ทาบทามบิ๊กแป๊ะนะครับพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากทมคือผู้ว่าชัชชาตินะ มาช่วยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวพลเอกนิพัทธ์นะครับเตรียมยื่นใบลาออกจากที่ปรึกษาผู้ว่ากทมนะครับเข้าไป ช่วยงานกระทรวงกลาโหมเพื่อเดินหน้าภารกิจปรับโครงสร้างกองทัพแล้วก็เปิดโรงพยาบาลทหารนะครับรับรักษาประชาชนให้มากขึ้นนะครับทำกองทัพให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ไปกระชับความสัมพันธ์กับผบ.เหล่าทัพชุดใหม่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนประเด็นต่อมานะครับ
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน สิบห้า ตุลาคมนี้